รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทค่ะพี่ เป็นผ้า ลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะพี่ตัวนี้นะคะ ด้านหน้าลูกไม้เนื้อนิ่มซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดี ชายอัดพีทให้อย่างดีแล้วพี่ดูชายลูกไม้นะไม่ได้ตัดชายตรงชายสวยมากๆค่ะพี่แขนใหญ่ใส่สบายงานของสาวอวบงานป้ายอย่างดีนะคะพี่งานเป็นคอกลมแบบนี้แล้วพี่ดูเนื้อลูกไม้นะคะ ผ้าดีมากส่วนด้านหลังผ้ายืดวูลเวฟนะคะพี่ผ้าเทพตัวเดิมผ้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีบค่ะพี่ใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยและชายกระโปรงเราอัดพีทให้อย่างดีค่ะพี่รุ่นนี้ลูกค้าอกหน้าผ้า50 นิ้วค่ะพี่ความยาว41 นิ้วแนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะผ้าดีใส่สบายพี่ให้พี่แค่249เท่านั้นนะคะพี่ สีนี้นะคะพี่ฟังสีที่แม่ค้าพูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่แม่ค้าพูดนะคะแล้วก็ขอคนเข้าใจนะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงสีอะค่ะพี่อาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องนะอยู่ที่แสงแล้วก็อยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะสีนี้ค่ะพี่ขอเลขสีชานะลายสวยมากๆให้แค่249ค่ะพี่ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีเทาค่ะพี่สีนี้เป็นสีเทานะและสีสุดท้ายค่ะพี่จะเป็นสีดำค่ะพี่ ให้พี่แค่249เท่านั้นสีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีดำอ่ะ ให้พี่แค่249เท่านั้นค่ะพี่ค่าส่ง29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มชุดเดรสสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ลูกไม้เนื้อนิ่มซับในเนื้อหนาด้านหน้าให้อย่างดีชายอัดพีซสวยๆแบบนี้ให้พี่แค่249เท่านั้นสีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีดำนะสีนี้ค่ะพี่เป็นสีเทานะคะพี่สีเทาสวยมากๆพี่ดูชายกระโปรงนะ และสีสุดท้ายค่ะพี่ตัวนี้ค่ะพี่จะเรียกสีชานะคะพี่เนื้อลูกไม้สวยมากๆเอาไปแค่249เท่านั้นงานสวยมากๆค่ะพี่ รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทค่ะพี่ เป็นผ้า ลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะพี่ตัวนี้นะคะด้านหน้าลูกไม้เนื้อนิ่มซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีชายอัดพีทให้อย่างดีแล้วพี่ดูชายลูกไม้นะไม่ได้ตัดชายตรงชายสวยมากๆค่ะพี่แขนใหญ่ใส่สบายงานของสาวอวบงานป้ายอย่างดีนะคะพี่งานเป็นคอกลมแบบนี้แล้วพี่ดูเนื้อลูกไม้นะคะ ผ้าดีมากส่วนด้านหลังผ้ายืดวูลเวฟนะคะพี่ผ้าเทพตัวเดิมผ้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีบค่ะพี่ใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยและชายกระโปรงเราอัดพีทให้อย่างดีค่ะพี่รุ่นนี้ลูกค้าอกหน้าผ้า50 นิ้วค่ะพี่ความยาว41 นิ้วแนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะผ้าดีใส่สบายพี่ให้พี่แค่249เท่านั้นนะคะพี่ สีนี้นะคะพี่ฟังสีที่แม่ค้าพูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่แม่ค้าพูดนะคะแล้วก็ขอคนเข้าใจนะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงสีอะค่ะพี่อาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องนะอยู่ที่แสงแล้วก็อยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะสีนี้ค่ะพี่ขอเลขสีชานะลายสวยมากๆให้แค่249ค่ะพี่ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีเทาค่ะพี่สีนี้เป็นสีเทานะและสีสุดท้ายค่ะพี่จะเป็นสีดำค่ะพี่ ให้พี่แค่249เท่านั้นสีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีดำอ่ะ ให้พี่แค่249เท่านั้นค่ะพี่ค่าส่ง29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มชุดเดรสสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ลูกไม้เนื้อนิ่มซับในเนื้อหนาด้านหน้าให้อย่างดีชายอัดพลีทสวยๆแบบนี้ให้พี่แค่249เท่านั้นสีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีดำนะสีนี้ค่ะพี่เป็นสีเทานะคะพี่สีเทาสวยมากๆพี่ดูชายกระโปรงนะ และสีสุดท้ายค่ะพี่ตัวนี้ค่ะพี่จะเรียกสีชานะคะพี่เนื้อลูกไม้สวยมากๆเอาไปแค่249เท่านั้นงานสวยมากๆค่ะพี่